ครับผมท่านผู้ชมนำบนอยู่พูนอยู่ไกลๆพุ่นเนาะ กับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้พาพี่พาน้องมาติดตามตัวเลขกับนบนครับผม โอ้ยเมื่อวานก็มาครับผมแต่ว่าสวนกันบ่เจอกัน บางคนก็ว่าเพิ่นไปแล้ว แต่ความเป็นจริงเพิ่นก็อยู่บ้านนี่แหละครับผมเป็นหยังต้องมาตามเลขกับนบนเพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นครับผมฝันแม่น เคยให้คลิปไปแล้วเข้าสามตัวจะๆตรงๆเลย งวดนี้ก็ฝันดีอีกแล้วครับผมท่านผู้ชม เดินทางไปหาเก็บเห็ดอยู่ดอนปู่ตา ไปขอโชคขอลาภนำปู่ตาไปเห็นงูสองตัว นบนว่ามั่นใจจังไดก็เป็นงูงูปู่ตาครับผม ก็เลยบอกว่า เพิ่นเกี่ยวกันอยู่นะครับงูสองตัวเกี่ยวกันอยู่ก็เลยบอกว่าใครเป็นงูปู่ตาอีดีให้ออกจากกันมันก็ปรากฏว่าแยกออกจากกันยกหัวขึ้นพะวอนบนก็บ่รอซ่าล่ะครับ ขอโชคขอลาภมาฝากพี่ตอนน้องแน่นอน ได้สามตัวจะจะ สิเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยวพอเที่ยงจะพี่น้อง ไปฟังจากปากนบนพร้อมๆกันเนาะครับผมเนาะแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับนบนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้ำบนสวัสดีค่ะ
มาติดตามเมื่อวานก็มาครับผมแต่ว่าได้ยินแต่ว่าพอตาว่าเพิ่นไปแล้ว แต่ว่าตามจริงเพิ่นว่าบ่ได้ไปอยู่นี่ล่ะก็ได้ยินเสียงหมู่เจ้าอยู่ว่าซั่น
เออ นี่นั่งเล่นอยู่ขาก็ขอ
โอ้ยก็เลยพลาดกัน แต่ว่าก็มาติดตามให้คือเก่าเนาะเป็นหยังต้องมานำนะบน เพราะว่าครั้งหนึ่งเพิ่นเคยบอกเลขถือสามตัวตรงเลยครับผมท่านผู้ชม เคยบอกถือสามตัวตรงเนาะ
นั่นแท้กับแม่นอยู่ถ้าบ่เก็บบ่ป่วยนะ
แม่นบ่
อืม
คันเจ็บป่วยมันก็บ่มีสมาธิจะฝันเนาะ
บ่มันเป็นนั่น
อ๋อ
คนเลื่อนล่างไปซื่อๆ
อืมเอางวดนี้ฝันแล้วบ่ครับผมนะบน
ฝันแล้ว
เอาเว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังหนะครับ
ฝันว่าไปเก็บเห็ดไปเก็บเห็ดนั่นเก็บเห็ดผอ นั่งเคลียร์เห็ดอยู่ เป็นป่าบักใหญ่ดอกมีแต่กกย่างกกใหญ่ๆคือดอนจับปูเฮานี่ล่ะ
อืม
เก็บเห็ดไปบัดนี้ ผู้เดียวไปผู้เดียวพายกระต่ายข้างหลัง นี่เสียงขวขากขวขากมาข้างหลังอิหยังเนาะบ้านนี้เนาะยังมาผู้เดียว บาดก็เลยเงยหน้าขึ้นงูสองตัวนั่นพันกันมา มันหยุดอยู่หม่องข้างหน้า ยกย่อขึ้นก็ตีเหยียบเลย เหยียบถือข้อพอดีทั้งสองตัว บัดมีดแช่พอพระร่างไว้ ก็เลยสิขั้วไปเอามีดอยู่ข้างๆ บัดตัวนึงเพิ่นรวยออกไปมันเลื่อยออกจากอัน ตีน ไปอยู่ข้างๆไป ก็พอดีจับอันมีดได้สิฟาดตัวอยู่ในตีน มันตัวนั้นพอเลื่อยเข้ามามันอยู่เทิงหลังตีนบัด
ห่วย บอกไปจะย่านแท้
ถ้าฟาดลงในขาดทั้งตีนทั้งทั้งงู
ไปทั้งงูทั้งตีแน่เนาะ
เออตัวนึง
<laughs> ทั้งขาดเลยแล้วเนาะ
อืมตัวนึงอยู่เทิงตัวนึงอยู่ลุ่มเนาะฟันมันก็ต้องฟันลงจังซี่แม่นบ่
อืม ครับ
มันก็ขาเบิดเลยหัว ก็เลยบ่ฟัน
อืม
วางมีดไว้บาดนี้ก็เลยโยโยตีนออก อันงูอิหยังหนอเนี่ยนี่ว่างูอีปูบ่วะ
โอ้คิดว่าเป็นเป็นปู่ตา
อืม เออเป็นอันเอิ้นใส่อีปูดอกบ่เอิ้นผู้ตายดอกเอิ้นใส่อีปู
อ๋อ อ๋อครับผม
บ้านก็เลยว่าโอ้ยอีปูเอ้ยแต่อันมันงูอีปูก็อันให้ขอเฮ็ดขอหาให้เด้อว่ากับเฮ็ดเลขให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น
โอ้
บ้านนี้ก็รวยก็มาพันใส่กันบัดพันกัน
พันกันเอง
เออพันเออสองตัวพันกัน
สองตัวนั่น
พันกันไปพันกันมารวยไปรวยมากันนั่งใกล้ๆแนมมึงเนาะบ่ได้ยืนนะโอ้ยที่เทศเนี่ยตีเอาเองก็ได้เด้อว่า
น่ะบนว่า
เออเว้ากันนะ
อืม
ว่าว่าจะจังไดออกจากกันมาหันหน้ามาใส่เฮาอยู่สิยกคอ
อืม
บ่ตีงแนมแต่หน้าเฮาซื่อๆตอนมันมันพันมันพันใส่กันน้องงูเบิ่งจังหนึ่งคือจังเลขห้าเบิ่งจังหนึ่งคือจังเลขเจ็ดนี่มันก็นั่งจอบเบิ่งไกลๆเนาะ
นั่งจ้องเบิ่งคักๆ
จ้องมือคักๆกระตาอยู่อยู่ทางหลังนี่ก็วางไว้ข้าง
อืม
ก็นั่งจ้องมือที่มันพันกันไปพันกันมาเบิ่งเบิ่งจังหนึ่งคือจังเลขห้าเบิ่งจังหนึ่งคือจังเลขเจ็ดโอ้ยคะแนนตีเอาเองก็ได้ว่ะ
อืม
บ้านก็เลยถ้าแม่นงูอีปูอีหลีออกจากกันเมืองว่าซั่นว่าแล้วก็ออกจากกันยกข้อขึ้นมาคือเก่า
ยกข้อขึ้น
อืมยกข้อขึ้นหัน
ที่แรกตอนตอนน่ะบนพระได้เว้านั่นเกี่ยวกันอยู่
อืมยังพันกันอยู่
อ๋อเพราะว่าคะแม่นของมันมันเป็นปู่อีหลีกะให้ออกจากกันเบิ่ง
อืม เออแต่มันงู
ปรากฏว่า ออกแยกกันเลย
เออออกมาแข่งกันสองก็เลยว่าอีปูขอเฮ็ดอีเด้อว่าซั่นคือหันหลังใส่เนาะ
อืม ครับ
งูก็อยู่ข้างหลังก็เก็บเฮ็ดไปเฮ็ดก็เก็บก็ยังเก็บไปเก็บมาจนหล่นกระตาเลยแก้เสื้อแค่แนว้
โอ
ผูกแขนไว้นะ
อืมมันหลายหลาย
ผูกแขนเออมันหลายผูกแขนไว้เก็บยัดลงยัดลงบัดง่วงมาอีกทีหนึงบ่เห็นซ้ำ
งูสองตัวนั่น
อืมบ่เห็นเลย
อืม
แปลกดีว่ะโอ้ยงูอีปูอีหลีซะแนวว่า
เป็น เป็นปู่ตาอีหลีแหล้วเนาะ
อืม
เพราะว่าก็อยู่ก็อยู่ดอนปู่ตาพร้อมมาซั่นน่ะบนว่า
เออมันก็สิว่าดอนปู่ตาบ่มันมีกกยางใหญ่นะกกยางแบบสมัยเก่าเรา
ครับ อืม
แต่แต่ว่างูบ่ฮู้ว่างูอิหยังแต่สีดำๆดอกใหญ่
ตัวตัวใหญ่
เออส่ำส่ำบีแข้งนี่ล่ะยาว้
โอ
แต่ว่าเห็นบ่เห็นบ่โตเดะเห็นเห็นแต่ช่วงมันประมาณครึ่งโตขึ้นมาหาหัวซั่นน่ะ
อืม
หางบ่เห็นของของนั่งเนาะ
ครับ
อืม
นั่งเบิ่งคักๆอืมจ้องคักๆอืม
อืมนั่งมันคักๆติล่ะ อืม แปลกแต่ว่าอันว่าสิฟันนี่นะมันจะได้จังเหลือย
<laughs>
มันข้างอันเอาหัวมากายหลังตีน
เออ
โอ้แปลกเลยแนวนี้ว่ะ
<laughs> ก็แปลเป็นเลขแปลให้ตัวใดน่ะน่ะบน
ห้าเจ็ดเจ็ด
ห้าเจ็ดเจ็ด
อืม
เพราะว่าเฮ็ดนี่ก็เจ็ดแม่นบ่ครับ
เฮ็ดห้าคือเก่า
โอ้เฮ็ดห้า
เออตีนก็ห้า
ตีนก็ห้า
งูเป็นเจ็ด
อ๋อแต่ว่าที่เห็นเพิ่นพันกันนั่นก็เห็นคล้ายๆเลขห้าเจ็ด
เออ
โอ้
เหยียบที่เหยียบทีเดียวมันถือสองตัวนะอันเหยียบถือข้อมันสองตัว
ได้ อื ม
แต่ว่าน่ะบนเอาเลขเจ็ดมาใส่ข้างหลัง
เป็น
แล้วแต่สิสลับเอาตัวแต่ว่า
อืม
ห้านี่เจ็ดเจ็ดนะ
ห้าเจ็ดเจ็ด
ตีเลย
อืม
ว้าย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 ไก่
อืม
ห้าเจ็ดเจ็ดเด้อครับผมท่านผู้ชมเพิ่นมักเลข
อืม
ตองครับผมเพิ่นมักเลขคู่
บ่มันเคยตีแนวนี่นะ
แม่นบ่
อืม
อื
แต่พอเห็นงูใหญ่มันตีเป็นเจ็ดโลด
ม ที่เป็นโอ้พองูสองตัวเนาะพันกันอยู่ก็เลย
อืม
โอ้
อืม
เป็นสองสองเจ็ดเออเป็น
งูสองตัวก็เลยเจ็ดเจ็ด
เป็นเจ็ดเจ็ด
อืม
อื
อืม
ม
ตีนก็หาเนาะเฮ็ดก็หาคือเก่า
ครับ
อืม
ถ้าท่านใดบ่มักสามตัวก็ตัดเอา
เออตัดเด็ด
ตัดเอา
ห้าเจ็ดเจ็ดก็ตัดเป็นห้าเจ็ดเจ็ดห้าหรือว่าสลับกันก็ได้ครับผมเจ็ดห้าเจ็ดจังสี่ก็ได้
เอา อืมเจ็ดเออจังซี่ก็ได้
หรือว่าเจ็ดเจ็ดห้าก็บ่หลายคู่ได้ครับผม
อืม
ค่ะ
อืม
สามหลุม
สามหลุมเพราะว่าเลขนะบนนี่เคยเข่าสามตัวตรงมาแล้วครับผมเข่าสามตัวตรง
ย่านย่านแต่มันสลับกันตอนอัน ตอนอันอัน ว่าสิฟันนี่ล่ะมันตัวหนึ่งขึ้นมาเทิงแล้วตัวหนึ่งอยู่
อืม
แมนตัวหนึ่งมันออกไปแล้วก็
อยู่เทิงลุ่ม อืมบัด
อื
กลับมา
ตีนเฮา
ม
ใหม่
อยู่กลางมา
ครับ
นี่
อืม
โอ้
ล่ะย่านแต่มันสลับแนวนี่
หรือจะเป็นเจ็ดห้าเจ็ดจังสี่ก็ได้
นี่เป็นเป็นไปได้
อื
แล้วแต่สิตีเอาเนาะ
ม แล้วแต่สิตีเอาครับผมแล้วแต่สิ พิจารณาเบิ่งเอาเองนำกันนำครับผมเนาะ
อืม
เอาถามยังอีกแอดมินเฮา
ค่ะบ่มีหยังค่ะ
บ่มีไก่นะบนเพิ่นยกให้พี่น้องได้เบิ่งตัวงูกับงูเจ้าที่งูปูตาอยู่แล้ว
อืมงูอีปู
นี่ครับผมงูอีปูงูปูตาครับผมบอกง่ายๆคือปูตาล่ะครับแต่ว่าเพิ่นนะบนเพิ่นบ่เอิ้นปูตาเพิ่นเอิ้นอีปู
เออ มันจะเอิ้นอีปูล่ะ
ครับผม เป็นสองตัวมันเกี่ยวกันอยู่กอดกันอยู่คันว่าเป็นงูปูอีออกจากกันเบิ่งว่าซั่นก็ปรากฏว่าแยกออกจากกัน
แยกออกจากมันยกหัวกูขึ้นมาอีก
แต่ แต่ว่าก็บ่เฮ็ดหยังให้นะบนคือกันครับผม
บ่
มีน้ำซ้ำได้เทิงเห็ดเต็มกระตาตัวเลขก็ได้ครับผมไผมักลองแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับผมห้าเจ็ดเจ็ดนะบนว่าหรือว่ามันสิเป็นเจ็ดห้าเจ็ดบ่เพราะตัวหนึ่งมันอยู่ใต้ตีนตัวหนึ่งมันอยู่เทิงตีนว่าซั่น ตีนอยู่กลางตีนนี่ก็เป็นห้าเพราะว่างูสองตัวกับงูก็เป็นเจ็ดอยู่แล้วอยู่ใต้ก็เป็นเจ็ดอยู่เทิงก็เป็นเจ็ดคล้ายๆว่าอยู่หน้าเป็นเจ็ดอยู่ท้ายก็เป็นเจ็ด หาอยู่กลางจังซี่ก็ได้ครับผมเนาะก็ลองพิจารณาเอาเบิ่งครับผมหมุนหาเอาเบิ่งเอิงเนาะครับผมเนาะเฮาก็ต้องหมุนไปนํครับว่าห้าเจ็ดเจ็ดก็หมุนเป็นเจ็ดห้าเจ็ดหรือว่าเจ็ดเจ็ดห้าจังซี่ก็ได้
หาเด้
ตัดเลนก็บ่หลายตัวครับผมเนาะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานเด้อครับผมแต่ว่าขึ้นบนก็ต้องลงล่างไปแล้วก็ต้องกลับมานำครับผมเจ็ดห้าห้าเจ็ดเนาะเอาให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยเงินทองสมุนสุขคนคลิปครับผมคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนจากกันครับผมพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยขาซอยขายผู้ใดได้ไปขายของดีดีครับผมสีพึ่งน้องช้างผู้ใดหูจักว่าเจ้าของดวงบ่ค่อยดีครับผมขายของบ่ค่อยได้ลองบูชาไปเบิ่งครับผมบูชาไปแล้วจะขายของดีจะมีโชคท่านใดอยากได้ลองฟังรายละเอียดจากปากปูได้เลยครับผมขอบคุณครับนบงขอบคุณครับ
มงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ มเป็นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่ใบไม้คูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับผมนะ <chuckles> เป็น
เออเออ
เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปูรอด นะวัดกุดคูน
อืม
ปูรอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปูเปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปูเปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปูวิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปูรอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปูรอดมาจากสายปูรอดเป็นศิษย์สมเด็จ บูรุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา